อ่ะต่อนะครับผม ทีนี้มาตรงนี้บ้างนะครับ เอ่อ เป็นหัวหัวข้อไม่หัวเรื่อง หัวข้อที่สองบ้างเนอะอ่ะ หัวข้อที่สองที่เราเคยกำหนดไว้ในตอนตอนตอนแรก ก็คือเรื่องของ subset นะครับ และ power set นะ อ่ะ subset และ power set นะครับ อ้าว ก่อนอื่นเลย รู้จักก่อนเลยนะครับ A ปึ๊บปึ๊บ B A C B ไม่ใช่หรอก ก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้อ่านว่า A เป็น subset ของ B นั่นเองนะครับ อ่ะ ให้เรียกว่า set A เป็นทางการเนาะ อ่ะ เป็น เป็น subset ของ เซต B อ่ะ เซต A เป็น subset ของเซต B และสิ่งที่ต้องรู้ตามมาต่อมาก็คือว่าอัตโนมัติเลยนะครับ เซต B อ่า ใหญ่กว่าเซต A อ่า A จะใหญ่กว่า B เป็นไปไม่ได้ บางทีก็เกิดได้ เกิดขึ้นได้ในกรณีที่ว่า กรณีที่ว่า B กับ A เนี่ยเป็นเซตเดียวกัน ก็ได้นะครับ ก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าไม่ค่อยพูดถึงกัน เพราะฉะนั้นครูก็เลยขออนุญาตข้ามตรงนี้ไป ก็เลยให้สรุปไปว่า เอ่อ เซต B เนี่ยมันใหญ่กว่า ถ้าเกิดว่า A เป็น subset ของ B อ้าว ทีนี้ตัวสำคัญเลย ให้จำไปเลยนะครับ เงื่อนไขสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่า ถ้าเราไปเจอ A เป็น subset ของ B แล้วสิ่งที่ตามมาที่ต้องได้อัตโนมัติเลยคือ หนึ่ง A เป็นเซต ต้องเป็นเซต และ B ต้องเป็นเซตเหมือนกัน ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่แสดงว่าผิดรูปแบบผิดคอนเซปต์เขา ข้อสอง ตามคอนเซปต์เขาหรือตามเงื่อนไขก็คือว่าสมาชิกทุกตัวในเซต A ใช้คำว่านี่เลยนะ ต้องอยู่ในเซต B เสมอนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูมีปึ๊บเซตของสองกับสาม ถามว่าใช้สัญลักษณ์นี้ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง ขั้นแรกก่อนเช็คก่อน ไอ้นี่เซต ใช่ นี่ก็เซต เซตทั้งคู่ อันข้อที่สอง สมาชิกทุกตัวของเซตตัวหน้า สอง สาม อยู่ในเซตตัวหลังไหม อยู่ แสดงว่าถูกต้อง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรืออ่ะ หนึ่ง สอง สาม เซตของหนึ่ง สอง สาม ถามว่าเป็นสับเซตของหนึ่งกับสองหรือเปล่า ผิดแน่นอนถูกไหม เซตทั้งคู่ใช่อยู่ เซตทั้งคู่ แต่ว่าสมาชิกทุกตัวของเขามีหนึ่ง มีสอง มีสาม อยู่ในเซตตัวหลังไหมล่ะ ไม่อยู่เลขสามไม่อยู่แสดงว่าไม่ใช่เห็นไหมก็ผิดนะครับ หรือตัวต่อไปอ่ะกำหนดมาเซตของหนึ่ง สอง สามตัวเดิมแหละ ขีดขีดและขีดอย่างนี้กับหนึ่ง สองเซตของหนึ่ง สองถามว่าถูกป่ะถูกต้องเพราะนั้นสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คืออะไรไม่เป็นสับเซตของนั่นเอง ได้นะครับต่อไปสิบสี่ อ่ะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอันนี้เป็นไหม ไม่เป็นถามว่าทำไมไม่เป็น มันต้องเป็นเซตทั้งสองข้างข้างขวาใช่แต่ข้างนี้ไม่ใช่เซตเพราะนั้นจบเลย โอเคไหมเงื่อนไข อย่างเงี้ยโจทย์มันจะถามหลอกถามเราเสมอเลยตลอดเลยนะครับ อ่ะต่อไป ทีนี้ขึ้นเรื่องหนักๆนิดนึงการเขียนสับเซตทั้งหมดนั่นเองเดี๋ยวมันจะมีข้อสรุปเดี๋ยวต้องอดทนนิดนึงนะครับ การเขียน สับเซตที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด การเขียนสับเซตทั้งหมด ขีดเส้นใต้นิดนึง อ่ะ การเขียนสับเซตทั้งหมดให้จำไว้ก่อนอันแรกก็คือ ใช้คำว่าจำละ เซตว่างท่องติดปากเลยนะครับเซตว่างเนี่ย เป็นสับเซต ของทุกเซต เพราะฉะนั้นสรุปในสับเซตในสมมุติเขากำหนดโจทย์มาหนึ่งโจทย์เซตมาหนึ่งเซตและให้เขียนสับเซตทั้งหมดต้องมีเซตว่างด้วยประกอบด้วยหนึ่งตัวเสมอและ A อ่าเซต A เป็น สับ เซต ของ ตัวเองเสมอ งั้นแสดงว่าแน่ๆในการเขียนสับเซตของเซตเซตหนึ่งเนี่ยมันต้องมีหนึ่งเซตว่างและอย่างที่สองคือเซตของตัวมันเอง ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะค่อยๆแจกแจงการเขียนสับเซตกระจายออกมาให้เป็นระบบซะ อ่าตัวอย่าง ปึ๊บขึ้นไปกำหนดให้เซต A มีสมาชิกภายในเป็นห้ากับเก้าเราจะเขียนสับเซตทั้งหมดได้ว่าไงบ้างเอออ้าวคิดตรงนี้ก่อนเอ้ยแหมผิดเลยไม่ใช่ S ต้องบอกว่าสจะเป็น S ละ สจุดศูนย์ความหมายคือสมาชิกที่มีศูนย์ตัวคือสับเซตที่มีสมาชิกศูนย์ตัวมีอะไรบ้าง เซตว่างอ่าจบละต่อไปสมาชิกหนึ่งตัวสับเซตที่มีสมาชิกภายในหนึ่งตัวมีอะไรบ้าง ก็เซตของห้าเห็นไหมแล้วก็เซตของเก้าหมดยังหมดแล้วต่อไปสมาชิกที่มีสองตัว ก็ได้ละห้ากับเก้าพอเราทำไปเรื่อยๆปุ๊บจนกระทั่งมาจบที่ตัวมันเอง นะมาถึงตัวมันเองปุ๊บให้เราจบไปเลย เนี่ยตัวมันเองก็คือตัวเซต A ถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บให้เราหยุดเพราะฉะนั้นนี่คือการเขียนสับเซตทั้งหมด เพราะฉะนั้นได้ละ สับเซต ทั้งหมด คือ อ้าว เอ้ย เขียนผิดเลย อ่ะ คือเขียนตรงนี้แล้วกัน เซตว่าง แล้วก็เซตของห้าอ่ะ เซตของเก้า แล้วก็เซตของห้ากับเก้า นี่ เห็นไหมครับ ได้เรียบร้อย อ่ะ ก็เลยได้ว่าเป็นข้อสรุปไปก่อนนะ เติมเป็นติ๊บไป ถ้าสมาชิกของเซตใดเซตหนึ่งมีค่าเท่ากับสามบ้าง แล้วจำนวนให้จำเป็นสูตรได้เลย จำนวนสับเซตทั้งหมด อ่า เท่ากับเท่าไหร่ สองกำลังสาม เซตนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้า เอ็น เอ เท่ากับค่า K แล้วจำนวนสับเซตทั้งหมด เท่ากับเท่าไหร่ สองกำลัง K เสมอ อ่ะ ตีกรอบซะหน่อยหนึ่ง เพราะมันกลายเป็นสูตรละ สูตรหลักตัวหนึ่ง โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปเลย ทีนี้ให้เราพิจารณาตรงนี้บ้าง อ่ะ ข้อแรก ข้อแรกก่อน เนี่ย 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 เช็คก่อน เช็คก่อน เออ เอ็น เอ มีสมาชิกสอง เพราะฉะนั้นสับเซตทั้งหมด สองกำลังสอง ก็เท่ากับสี่ ปึ๊บ ใช่เลย ไหม โอเคนะ ต่อไป ถ้าเกิดว่าให้พิจารณาตัวนี้บ้าง ถ้าเราใช้สูตรตรงนี้รู้ละ อ่า สับเซตทั้งหมดเป็นเท่านี้นะ ได้ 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 แยกพิจารณา อ่า พิจารณาตัวนี้ครับ สัญลักษณ์นี้ เซตว่างใช่ไหม อ้าว เพราะนั้น n ของเซตว่างเท่ากับเท่าไหร่ สมาชิกภายในเซตว่างเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับศูนย์ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนสับเซตทั้งหมดมีไหม ได้ทั้งหมดกี่เซต สองกำลังศูนย์ สองกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ศูนย์ แสดงว่าสับเซตมันมีด้วยกันหนึ่งเซตนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้จำไปเลย ก็คือ อ้าว เขียนสับเซต สับเซตของเซตว่าง เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มที่เซตว่าง แล้วก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจบที่ตัวมันเองใช่ไหม แต่ทีนี้ครูเริ่มที่เซตว่างปุ๊บ แล้วมันเป็นของเซตว่างด้วย ก็เจอตัวมันเองพอดีที่ตัวแรก เพราะฉะนั้นจบเลย เพราะนั้นเซตว่างเป็นเซตเดียวนะครับ ที่มีสับเซตเพียงแค่หนึ่งเซต และเอ่อมันจะมีคำกล่าวต่อว่าเซตว่างเนี่ย ถือว่าเป็นเซตเป็นสับเขาเรียกนะ ไม่เป็นสับเซตแท้อยู่เซตเดียวนั่นเอง อืม เป็นเป็นอะไรนะ เป็นเซตว่างเป็นเซตที่ไม่มีสับเซตแท้ เออ ไม่ใช่ไม่เป็น ไม่มีสับเซตแท้ อ่ะ ต่อไป สมมติครูจะไล่ไปเรื่อยๆนะ เริ่มเริ่มยาวนิดนึง อ่ะสมมติครูกำหนดเซต B มาให้มีสมาชิกสามตัวบ้าง ห้า เก้า เจ็ด อ่ะโอเคครับ สับเซตทั้งหมดเลย เริ่มเลยสศูนย์ให้เราเขียนเป็นระบบก่อน เซตว่างสหนึ่งสมาชิกหนึ่งตัวประกอบด้วยเซตอะไรบ้าง เซตของห้าถูกไหมเซตของเก้าต่อไปเซตของเจ็ดโอเคครับ ต่อไปสสองสมาชิกภายในสองตัว ห้า เก้าเอ้ยขอโทษ ต้องเป็นเท่าไหร่ห้า เก้า ลบ เซตของห้า เก้าต่อไปเซตของห้า เจ็ดได้หมดยัง เซตของเก้า เจ็ดด้วยครับเซตหนึ่ง ต่อไปเซตที่มีสมาชิกสามตัว มีเซตอะไรบ้าง ห้า เก้า เจ็ดอ้าวเจอตัวมันเองแล้วนี่หว่าจบเลยเพราะฉะนั้นสับเซตทั้งหมดได้เท่านี้ เห็นไหม อ่าโอเคนะครับทีนี้ให้เราสังเกตทีนี้กูจะไล่ไปที่คำว่าสับเซตแท้ละ สับเซตแท้ สับเซตแท้คือ สับเซตที่ไม่ใช่เซตของตัวมันเองนั่นเองจบเออ สับเซต ที่ ไม่ใช่ ตัวเองเพราะฉะนั้นในกรณีข้อข้อนี้ข้อนี้ เซต B เนี่ยครับอันไหนเป็นสับเซตแท้บ้าง ใช่ ใช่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  ไม่ใช่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการถามหาจำนวนสับเซตทั้งหมด จำนวนสับเซตแท้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็คือจับสับเซตทั้งหมดแล้วลบออกด้วยด้วยตัวมันเองคือลบออกได้หนึ่งนั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ต่อ ต่อยอดมาต่อ ก็เลยกลายเป็นปึ๊บอ่ะนี่ จำนวนอันนี้ก็ต้องจำเหมือนกันนะ สับไม่ต้องจำกันเลยอาศัยเป็นเขาเรียกอะไรนะความเข้าใจก็จะจำได้เอง จำนวนสับเซตแท้ มีค่าเท่ากับสองยกกำลัง เอ็น เอ ลบด้วยหนึ่ง เอ็น เอ ก็คือสมาชิกภายในมันนั่นแหละลบออกด้วยหนึ่ง อ้าวได้อีกหนึ่งสูตรอีกหนึ่งความเข้าใจ เนี่ยอย่างนี้นะครับ